สวัสดีครับ วันนี้มาเริ่มกันตอนที่สองนะครับ คือการเริ่มต้นใช้งาน iPad นั่นเองนะครับ หรือ iPhone ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อเราซื้อเครื่องมาแล้วนะครับ ตัวหน้ากาตัวที่เราเปิดเครื่องออกมานะครับ ส่วนใหญ่มันมักจะมากับตัวแอปพลิเคชันพื้นฐานนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าเพจแบบมีแค่หน้าแรกหน้าเดียวอาจจะไม่มีหน้า สอง หรือหน้า สาม นะครับ อันนี้ผมขอใช้ตัว iPhone แทนก่อนละกัน เนื่องจากผมไม่มี iPad อยู่ในมือณเวลานี้นะครับ อันดับแรกสุดเลยนะครับที่เราควรจะเข้าไปเช็คดูนะครับ เมื่อเราได้เครื่องมาแล้วนะครับ ก็คือเราควรจะต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ วิธีการต่อ Wi-Fi ก็คือให้เราไปที่ตัวไอคอนนะครับ ที่เป็นรูปเฟืองอันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่ตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ด้านขวานะครับ มันจะมีตัวสัญลักษณ์นะครับ ให้เราเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ คือเปิดใช้งานตัว Wi-Fi นะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับตัว Wi-Fi ที่เราสามารถล็อกอินเข้าไปได้นะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของตัว Wi-Fi นั้นนะครับ อันนี้ผมเป็นเจ้าของตัวนี้ถูกไหมครับ คราวนี้ลองมาดูสังเกตตัวถัดมานะครับ มีเครื่องหมายกุญแจล็อกหมายความว่าไงครับ หมายความว่า Wi-Fi ตัวนั้นจะต้องถูกใส่ password นะครับ ถึงจะเข้าได้นะครับ ถ้าหากว่า Wi-Fi อื่นๆที่ไม่มีตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์รูป Wi-Fi เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ <coughs> สัญลักษณ์รูป Wi-Fi เนี่ยนะครับ บ่งบอกถึงความแรงของสัญญาณนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าหากว่ามี Wi-Fi สัญลักษณ์เต็มแบบนี้แปลว่าอุปกรณ์ของคุณอยู่ใกล้ตัวเราเตอร์หรือตัว Wi-Fi นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณสามารถเล่นเน็ตได้รวดเร็วนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ไกลเนี่ยสัญญาณมันจะอ่อนลงนะครับ พออ่อนลงปุ๊บ การเข้าอินเทอร์เน็ตหรือการเข้าถึงการคุย FaceTime อะไรต่างๆ ก็จะช้าลงอาจจะกระตุกด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าคุณได้ล็อกอินเรียบร้อยแล้ว คุณจะสังเกตเห็นว่าจะมีเครื่องหมายถูกด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าเครื่องหมายถูกด้านหน้าเนี่ยก็คือคุณสามารถเข้าใช้แล้ว พอสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วคุณลองดูด้านบนครับ จะเห็นว่าสัญญาณ Wi-Fi ที่คุณล็อกอินแล้วเนี่ยจะขึ้นมาอยู่บนแถบสถานะด้านบนสุดเช่นเดียวกันนะครับ แปลว่าล็อกอินสมบูรณ์นะครับ คราวนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับในการเลือกเครือข่ายหมายความว่าถ้าหากว่าคุณมีเครือข่ายอื่น <coughs> ที่สามารถเข้าได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถเลือกเครือข่ายอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะสามารถตั้งค่าเองเป็นค่าอื่นๆก็ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายครับถามเพื่อเข้าเครือข่ายหมายความว่าถ้าหากคุณเปิด option นี้หมายความว่าทุกครั้งที่มีการเข้าเครือข่ายเนี่ยจะมีกล่องข้อความขึ้นมาถามคุณเสมอเลยว่าต้องการที่จะเข้าเครือข่ายนี้ไหมนะครับ คราวนี้ผมขอออกกลับไปหน้าเริ่มต้นนะครับ ส่วนถัดมาที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือตัว Apple id นั่นเอง Apple id คืออะไรครับ ตัว Apple id ก็เปรียบเสมือนเป็นบัตรประชาชนของเรานะครับ ที่มีชื่อนามสกุลนะครับ อาจจะมีบัตรเครดิตอยู่ด้วยนะครับ ในการเชื่อมต่อแบบที่คุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อไปซื้อแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อะไรคือแอปพลิเคชันครับ อะไรคือแอปพลิเคชันครับ แอปพลิเคชันคือตัวแอปต่างๆ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจออย่างเช่น แอปข้อความ แอปปฏิทิน แอปรูปภาพ หรือแอปกล้องแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแต่ละช่องแบบนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าแอปพลิเคชันนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าแอป <coughs> แอปพวกนี้นะครับทำหน้าที่ต่างๆกันอย่างเช่น แอปข้อความก็ทำหน้าที่รับส่งข้อความถูกไหมครับ แอปปฏิทินก็ทำหน้าที่ เอ่อทำปฏิทิน จดบันทึกเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวันนั้นๆ หรือแอปรูปภาพสำหรับดูรูปนะครับ หรือแอปต่างๆก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นตัว Apple id มีหน้าที่นะครับในการที่จะล็อกอินเข้าไปนะครับ เพื่อซื้อนะครับตัวแอปนะครับ วิธีการนะครับก็คือไม่ยากเลยครับก็คืออันดับแรกครับเราจะต้องเข้าไปที่ตัว App Store ก่อนนะครับ พอเข้า App Store เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มให้เรา sign in นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เครื่องเนี่ยจะ sign in ไว้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าไม่ได้ sign in นะครับ ให้เข้าไปตั้งค่านะครับ ให้เราไปดูที่ <coughs> iTunes Store นะครับ และ Apple Store ตรงนี้นะครับ iTunes Store และ Apple Store ก็กดเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว Apple id ถูกไหมครับ ให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับนะครับ ในที่นี้คือผมใส่ไปแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่เนี่ยเขาจะถามตัว Apple id แล้วก็ Username นะครับ ให้เราใส่ ไอ ดี และ Username และ Password ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าแรกนะครับ แล้วเข้าไปที่ App Store เพื่อต้องการค้นหาแอปที่เราต้องการนะครับ คราวนี้ผมจะมาแนะนำในส่วน App Store นิดๆคร่าวๆแล้วกันนะครับ วิธีการก็คือว่าเมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ คุณจะสังเกตเห็นตัวแถบเมนูบาร์ด้านล่างนะครับ ก็คือมีฟีเจอร์ มี Top Chart มี Near Me มี Search แล้วก็มีอัปเดตนะครับ วิธีการก็คือไม่ยากครับ หน้าแรกก็คือฟีเจอร์ใช่ไหมครับ หน้านี้เนี่ยจะบ่งบอกว่าเออเครื่องของคุณสามารถโหลดแอปอะไรได้บ้างนะครับ เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมวดครับ หมวดแรกเลยนะครับ <coughs> ที่เห็นอยู่เลื่อนๆอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหมวดที่แบบอะไรมาใหม่ มันจะมาขึ้นที่หน้านี้เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารมาใหม่ หรือเป็นแอปพลิเคชันมาใหม่ หรือเป็นเพลงมาใหม่ หนังมาใหม่ จะขึ้นหน้านี้เสมอนะครับ ส่วนถัดมาส่วนที่สองคือส่วนนี้นะครับ Best New App นะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือส่วนที่เป็นแอปที่มาใหม่ล่าสุดนะครับ พอเรามาดูเนี่ยแอปแต่ละอันเนี่ยครับ นี้จะเอ่อในบรรทัดแรกนะครับจะบอกชื่อแอปนะครับ ชื่อแอปว่าชื่ออะไรนะครับ บรรทัดถัดมาคืออยู่หมวดไหนนะครับ อย่างเช่นแอปแรกชื่อว่า Code Academy ถูกไหมครับ อยู่หมวด Education คือหมวดการศึกษา บรรทัดถัดมาคือราคาครับ แอปนี้ฟรีครับ คือสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ อาจจะเลื่อนไปอีกนะครับ วิธีการเลื่อนก็คือเอานิ้วนะครับ แตะที่ ตัวแอปนะครับ แล้วก็ปาดไปทางซ้ายครับ เป็นการเลื่อนนะครับ คราวนี้อย่างเช่นแอปนี้นะครับ Cam Scanner Plus เนี่ย อยู่ในหมวดเอ่อ productivity นะครับ ราคา เอ่อ สองจุดเก้าเก้า เหรียญแบบนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้เราก็สามารถเลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ แต่คราวนี้ถ้าหากว่าเราอยากต้องการดูให้มันเยอะขึ้น ให้ดูให้มันเต็มจอมากขึ้น เอ่อ มาทางด้านขวามือครับ จะมีคำว่าปุ่ม See All อยู่ เรากด See All ไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะไปหน้านะครับ <coughs> ที่เป็นหน้ามีแอปอยู่มากมายเลย เรียงตั้งแต่ บนสุดถึงล่างสุดนะครับ คราวนี้มาดูนิดนึงครับ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าหมวดฟีเจอร์ถูกไหมครับ มันจะเรียงตามฟีเจอร์การใช้งาน คราวนี้มันก็จะมี option ให้เลือกในแถวบนเนี่ยนะครับ มีหมวดเรียงตามตัวอักษรนะครับ เรียงตามชื่อ แล้วก็เรียงตามวันที่ถูกผลิตออกมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถกดได้ครับแบบนี้นะครับ เรียงแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ สมมติว่าเราดูเสร็จแล้วเราต้องการกลับไปหน้าเดิมนะครับ ทุกแอปพลิเคชันของตัว Apple นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีตัวอักษรสีฟ้านะครับ พร้อมกับเครื่องหมายเหมือนลูกศรเหมือนลูกศร back ครับกลับไป เมื่อเราไม่ต้องการแล้วเราอยากจะกลับไปหน้าเดิมให้กดปุ่มนี้ทุกครั้งนะครับ ผมจะขอเรียกมันว่าเป็นปุ่ม back ละกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ ทุกครั้งผมก็กด back กลับไป มันก็อยู่กลับไปหน้าเดิมนะครับ คราวนี้อันนี้ส่วนแรกกับส่วนที่สองผมพูดไปแล้วนะครับ ส่วนถัดมาผมขอเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะครับ วิธีการเลื่อนก็คือเอานิ้วลากไปเลยนะครับ ลากให้มันเลื่อนขึ้นไปนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยครับก็คืออาจจะเป็น App of the Week นะครับ คือแอปประจำสัปดาห์นะครับ ดูซิว่าสัปดาห์นี้มีแอปอะไรเด่นๆบ้างนะครับ อ่า สัปดาห์นี้คือ แอปที่ชื่อว่า Where is my Mickey นะครับ เราก็ดูรายละเอียดครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ อ่า ผมจะแนะนำว่าตัวนี้คือแอปพลิเคชันถูกไหมครับที่เราเห็นกัน ส่วนถัดมาคือชื่อแบบเมื่อกี้เลยนะครับ สัญลักษณ์บวกเก้าหมายความว่าไงครับ อ๋อ ขออภัยครับ สัญลักษณ์บวกเก้าหมายความว่าเก้าขวบขึ้นไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ สามารถดาวน์โหลดอันนี้ได้ ส่วนถัดมาคือบริษัทผู้ผลิตนะครับ บริษัทดิสนีย์นะครับ ถัดมาลงมานะครับ มันจะมันจะเขียนว่า offer in app purchase แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแอปนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันโหลดฟรีถูกไหมฮะ แต่เวลาเราโหลดเข้าไปแล้วเนี่ย อะไรต่างๆ อันนี้มันน่าจะเป็นเกมนะผมเดา เวลาเราโหลดไปแล้วนะครับ โหลดฟรีก็จริง แต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ย อาจจะมีการซื้อของอย่างเช่น ซื้อดาว หรือว่าซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีกล่องขึ้นมาให้เราซื้อนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแค่บอกเฉยๆว่าแอปเนี้ยโหลดฟรีนะ แต่ถ้าหากจะเล่นแบบให้สมบูรณ์แบบอยากจะซื้อของในเกม ก็จะมีการขายที่หลังแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนถัดมาที่เป็นรูปดาวเนี่ยคือเรตติ้งนะครับ มีความนิยมมากแค่ไหนนะครับ อันนี้ ยี่สิบสอง คนเนี่ยให้ สี่ ดาวครึ่งเลย ถือว่าเป็นแอปยอดนิยมเช่นกันนะครับ ส่วนถัดมาก็จะพูดถึง description นะครับ description เนี่ยก็คืออธิบายว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับ มีอะไรใหม่บ้างในเวอร์ชันนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วน Support นะครับ สนับสนุนเป็นยังไงบ้าง ถ้าเล่นนี่เล่นผ่าน Game Center ได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับนะครับว่ารองรับตั้งแต่ตัว iOS ห้า เป็นต้นไป iPad Air ที่คุณกำลังใช้งานอยู่คือ iOS เจ็ด ซึ่งสามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ อ่า ส่วนถัดมาก็เป็น in-app purchase ก็จะเป็นข้อมูลนะครับว่าอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ เขาจะบอกเลยว่าถ้าซื้อของชิ้นนี้นะครับ ราคา ศูนย์จุดหกเก้า ปอนด์นะครับ ซื้อไอเทมนี้ ศูนย์จุดหกเก้า เขาจะบอกหมดเลยนะครับว่าไอเทมในเกมเนี่ยที่จะซื้อมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วเราก็จะดูแค่ ชื่อแอปอะไรนะครับ ฟรีหรือเปล่า แล้วก็มี offer in app purchase หรือเปล่านะครับ แค่นี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับอ่ะผมจะขอ back กลับไปหน้าเดิม สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่แค่ตัว option ตัวที่หนึ่งเองนะครับ back กลับไปก่อนนะครับ อ่าส่วนที่เหลือนะครับอ่าผมขออีกนิดเดียวแล้วกันนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เราจะเห็นว่ามันเป็น magazine ถูกไหมครับ magazine เนี่ย ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าทาง Apple Thailand เนี่ยได้ทำไว้แล้วหรือยังนะครับ แต่ถ้าเป็นของอเมริกาหรือเป็นของอังกฤษเนี่ย ก็คุณสามารถซื้อพวกนิตยสารพวกนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ มันมักจะเป็น in-app purchase ก็คือ ฟรีก่อนเล่มแรก เสร็จแล้วเสียตังค์ซื้อรายเดือนรายปักทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็ <coughs> เป็นเกมคุณก็ลองกดเล่นดูแล้วกันนะครับ คราวนี้ผมขอแนะนำตัวที่สองคือ Top Chart นะครับ อ่า อันนี้จะค่อนข้างคุ้นเคยนะครับ Top Chart นี่นะครับจะเห็นว่ามันจะมีเมนูขึ้นมาสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งที่หนึ่งตัว Category นะครับ ก็คือ แบ่งว่าแอปอันนี้นะครับ แอปต่างๆเนี่ยให้มันเรียงตามหมวดหมู่ซิ เรียงแบบไหนบ้างครับ เรียงแบบเป็นหนังสือ เรียงแบบเป็น Business เรียงแบบเป็น Catalog เรียงแบบ Education เรียงแบบ Entertainment นะครับ เรียงแบบไหนนะครับ ในในที่นี้ผมขอเรียงแบบ all cat เลยก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ก็คุณอยากได้แบบไหนก็เอานิ้วไปกดครับ จะเห็นว่าเครื่องหมายถูกนะครับ มันจะวิ่งไปตามสิ่งที่เรากดนะครับ คราวนี้หลังจากมาดูแล้วนะครับ จะเห็นว่าเมนูเนี่ยนะครับ มันจะมีโผล่มาสามอันด้วยกัน อันแรกคือเพจนะครับ เพจหมายความว่าไงครับ ก็คือแอปที่จะต้องจ่ายเงินซื้อนะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยไม่ได้เขียนว่าฟรีละ จะเปลี่ยนเป็นตัวเลข อย่างเช่น สองจุดเก้าเก้า หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัว Market ที่คุณไปลงทะเบียนไว้ ถ้าเป็นของไทยก็จะเปลี่ยนเป็น เออ ผมไม่แน่ใจ ของไทยไม่แน่ใจ <laughs> ผมไทยไม่มั่นใจนะครับ ว่าอาจจะเป็นเหรียญของสหรัฐแทน อย่างเช่น ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญแบบนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> หรือว่าเป็นแอปกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือเป็นฟรีแอป ก็คือ แบบนี้ครับ ก็คือฟรีเลยนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็คือกดเข้าไปครับ สมมุติว่าผมอยากได้แอปนี้ใช่ไหมครับ ผมเอานิ้วไปแตะที่คำว่าฟรีครับ มันจะขึ้นคำว่า install นะครับ คุณก็กด install อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็มันก็จะทำการหมุนนะครับ หมุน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  เสร็จแล้วก็จะถามรหัสผ่าน คุณใส่รหัสผ่านไปตอบตกลงปุ๊บ มันก็จะ ทำงานแล้วก็ไปแปะแอปล่าสุดไว้อยู่หน้า ตอนแรกจะอยู่หน้าแรกถูกไหมครับ อาจจะไปอยู่หน้าที่สองหรือหน้าที่สามของ ของเครื่องของคุณนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ขอ install นะครับ ถัดมานะครับ จะเห็นว่ามันจะมีไอคอนรูปนี้นะครับ รูปเครื่องหมายก้อนเมฆแล้วก็ลูกศรชี้ลงนี่หมายความว่าไงครับ หมายความว่าแอปนี้เคยมีการซื้อไปแล้วนะครับ อาจจะซื้อฟรีหรือว่าซื้อเสียตังค์ก็ตามแต่มันจะมีไอคอนอันนี้โผล่ขึ้นมานะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดอันนี้ไปเลยได้เลยไม่ต้องเสียตังค์ครั้งที่สองอีกต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันนะ พอกดแล้วปุ๊บเขาก็จะถามตัวแอปตัว user username กับ password เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับตัว Top Glossy นะครับ อ่าขออภัยนะฮะ Top Glossy นะครับ ก็คือ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมนะครับ เล่นล่าสุด อันไหนที่แบบมีคะแนนเรตติ้งสูงๆ มันมักจะอยู่ใน Top Glossy แบบนี้นะครับ ก็ลักษณะเดิมครับ คุณก็ มี สอง วิธีในการทำให้ซื้อแอปได้นะครับ วิธีแรกคือกดปุ่มตรงนี้นะครับ ที่ฟรีเนี่ยกดเข้าไปเลย มันก็จะถามตัว Apple เมื่อกี้ใช่ไหมครับ วิธีที่สองคือให้คุณเอานิ้วมาแตะที่ตัวไอคอนนะครับ มันจะพาคุณมามาหน้านี้ ก็คือหน้าแรกที่เราเคยคุยกันก็คือเป็นชื่อแอป แล้วก็ฟรีถูกไหมครับ อันนี้เป็น in-app purchase นะครับ แล้วคุณก็สามารถ ซื้อแอปจากตรงนี้ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือ Near Me ครับ ก็คือปุ่มนี้นั่นเอง Near Me ก็คือตัว ตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ถูกใช้บริเวณรอบๆนี้นะครับ ที่ใกล้ๆเรานะครับ อาจจะมีโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นร้านอาหารนะครับ ที่ร้านอาหารอยู่แถวนี้ก็มีแอปแบบนี้ เนื่องจากผมอยู่ใกล้มหาลัยอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีแอปตัวมหาลัยขึ้นมา เราก็สามารถ install เข้าไปได้ ในที่นี้คือถ้าหากว่าคุณ install แล้วนะครับ หมายความว่าติดตั้งลงในเครื่องแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มเขียนคำว่า Open อยู่ ถ้ากด Open ก็หมายความว่าคุณสามารถเปิดแอปตัวนี้ได้เลยอ่ะสมมติผมเปิดให้ดูนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะวิ่งไปหาหน้าแอปที่เราได้เคยติดตั้งเอาไว้ในเครื่องแบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ คราวนี้วิธีการกลับไปนะครับ ก็เลื่อนตัว back เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม back เหมือนเดิมนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือ เครื่องหมายรูปแว่นขยายครับ เราสามารถ search ได้นะครับ อย่างเช่นผม search คำนี้ Dropbox นะครับ อ่า ก็คือแอปเวลาค้นหานะครับ ไม่ว่าคุณจะค้นหาเว็บอะไรก็ตาม แอปอะไรก็ตามนะครับ ให้มากดปุ่ม Search นะครับ เพื่อค้นหานะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับ ที่จะพูดถึงกันก็คือตัวอัปเดตนะครับ อัปเดตเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณติดตั้งตัว iOS เจ็ด แล้วเออไม่ได้ jailbreak นะครับ มันมักจะ install และอัปเดตตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ เนี่ยจะบอกเลยครับว่า อย่างเช่นแอป YouTube นะครับ อัปเดตเมื่อไหร่ ขนาดกี่เมกอะไรเงี้ย เราเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าอัปเดตอะไรขึ้นไปบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ โดย คร่าวๆนะครับของตัว Apple id ในการใช้งานนะครับ แปลว่าถ้าหากว่าคุณมีตัว iPad หรือ iPhone อยู่แล้วนะครับ ควรจะมี Apple id ของตนเองนะครับ Apple id มีอะไรบ้างนะครับ มีดีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ คุณสามารถซื้อแอปได้เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟรีหรือแอปเสียเงินก็ตามนะครับ อันที่สอง คุณสามารถส่งข้อความที่เป็น iMessage เนี่ยนะครับ ไปหาเพื่อนของคุณได้ฟรีนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ Apple เหมือนกัน iPad เหมือนกัน iPhone เหมือนกัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณสามารถส่งได้ฟรีเลยนะครับ อันที่สาม คุณสามารถ FaceTime ได้นะครับ กับคนที่มีอุปกรณ์ iPad เหมือนกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันที่สี่คือตัว iCloud ผมจะโชว์ iCloud ให้ดูนะครับ iCloud คืออะไรนะครับ <coughs> iCloud ก็คือตัวพื้นที่ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ พื้นที่ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ วิธีการเข้ามานะครับ ก็ให้ไปที่รูปการตั้งค่าเช่นเดิมนะครับ ตัวรูปเฟืองนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงครับ จนเห็นคำว่า iCloud ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปกลุ่มก้อนเมฆนะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ <coughs> คราวนี้นะครับ ตัว iCloud เนี่ยก็คือพื้นที่ที่อยู่บนที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ เราสามารถใช้งานได้ฟรี เป็นเวเป็น <laughs> มีขนาด ห้า กิกะไบต์นะครับ ห้า กิกะไบต์นี่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ไอ้ ห้า กิกะไบต์อันนี้นะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่น เก็บอีเมล เก็บรายชื่อบุคคล เก็บปฏิทิน เก็บเตือนความจำ เก็บอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เราจะใช้งานมันยังไงครับ ให้เราเปิดนะครับ เลื่อนตรงนี้นะครับ ไปด้านขวา เห็นไหมฮะ ตัวนี้มันเปิดอยู่ถูกไหมครับ ที่เป็นสีเขียวนี่คือเปิดอยู่แล้ว ทุกอย่างเนี่ยคือหมายความว่ามันถูกเก็บอยู่บนอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เก็บอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีข้อดียังไงครับ ข้อดีอันดับแรกเลยนะครับก็คือว่า หนึ่ง ในกรณีที่เราโทรศัพท์หาย หรือว่า iPad หาย หรือว่าเราต้องรีเซ็ตเครื่องใหม่ ข้อมูลของเราที่เราเปิดเปิดอยู่เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลรายชื่อเนี่ย มันจะยังคงอยู่เสมอนะครับ แต่มีปัญหาอยู่นิดเดียวตรงที่ว่า ถ้าหากว่าคุณมีการอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปเยอะนะครับ หรือว่าเอกสารข้อมูลต่างๆขึ้นไปเยอะเกิน ห้า กิกะไบต์เนี่ย คราวนี้เนี่ยนะครับ <laughs> มันจะฟ้องให้คุณว่าคุณจะต้องเสียเงินซื้อเนื้อที่เพิ่มนะครับ จะเป็นแค่เตือนเฉยๆครับ แต่ว่าคงไม่ได้เสียตังค์นะเดี๋ยวนั้น แต่ว่าอาจจะมีการถามขึ้นมาว่าคุณจะเพิ่มเงินหรือเปล่านะ เพื่อจะจ่ายเงินเพื่อให้เนื้อที่ของคุณมากขึ้นนะครับ คราวนี้ผมจะรู้ได้ไงว่าเนื้อที่เนี่ยครับมันมีขนาดเท่าไหร่ ณ ปัจจุบันนี้ที่ใช้ไปแล้วนะครับ วิธีการก็คือเข้ามาลงที่ข้างล่างนะครับ มันจะเขียนว่าเนื้อที่เก็บข้อมูลและสำรองข้อมูล กดเข้าไปเลยครับ จะเห็นว่าขนาดเนื้อที่ทั้งหมดที่คุณมีตอนนี้ก็คือ ห้า กิกะไบต์นะครับ แล้วก็เหลือใช้จำนวน ห้า กิกะไบต์นะครับ แต่ถ้าหากว่า เรามีไม่พอนะครับ เราก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้ครับ ซื้อเนื้อที่เพิ่มนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ สี่ ประโยชน์นะครับ ในการใช้ตัว Apple id นะครับอ้อสุดท้ายนิดนึงครับ อันนี้สำคัญครับ ตัวค้นหา iPhone ของฉันนะครับ อันนี้คือเป็นประโยชน์ที่ ห้า เวลามันก็เชิงไม่เชิงประโยชน์หรอกครับอาจจะอาจจะเชิงว่า ถ้าหากว่าคุณลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหน คุณสามารถล็อกอินเข้าไปหาได้นะครับ ว่าตอนนี้โทรศัพท์ของคุณอยู่ที่ไหนนะครับ คราวนี้ผมจะโชว์วิธีการเข้าไปดูนะครับ วิธีการวิธีการใช้ iCloud ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยที่เราไม่มีตัวเครื่องนะครับ หรือว่าเราอยากจะเช็คว่าตัวข้อมูล iCloud ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอคลาวด์ ดอท คอม นะครับ คราวนี้ก็ใส่ username password นะครับ หลังจากใส่ username password ไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีไอคอนเหมือนในโทรศัพท์เป๊ะเลยนะครับ มันจะบ่งบอกว่าแอปที่ใช้งานอยู่อันนี้ครับคือแอป iCloud นะครับ สมมติว่าผมมีการจดโน้ตเอาไว้ใช่ไหมครับ ผมอยากเข้าไปดูโน้ตเนี่ย พอกดเข้าไปที่โน้ตนะครับ ข้อมูลทุกอย่างที่เคยอยู่ในโน้ตนะครับเอ่อคุณสามารถพิมพ์แล้วมันจะ sync เข้าหาตัวโทรศัพท์ของคุณเองได้อัตโนมัติเลยนะครับ ไม่เราเราไม่ต้องไปพิมพ์ที่ตัวโทรศัพท์เลย ก็จะสามารถอ่านข้อมูลได้เช่นเดียวกัน หรือว่าคุณเคยพิมพ์ไว้ที่ในโทรศัพท์แล้ว เวลาคุณมาเปิดในคอมพิวเตอร์ ผ่านตัวเว็บ iCloud เนี่ยก็จะสามารถเห็นข้อมูลที่เคยจดบันทึกไว้ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวรายละเอียด Contact นะครับ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะครับ หรือเป็นปฏิทินอย่างเงี้ยครับในนี้เนี่ยจะ sync หากันหมดนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ และสุดท้ายเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะเด็ดมากครับ คือตัว Find My iPhone นะครับ กดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะบ่งบอกตำแหน่งนะครับที่อยู่นะครับว่าเราอยู่ที่ไหนเครื่องตัวเนี้ย iPhone อันเนี้ย iPad อันเนี้ยอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับในการใช้งานและประโยชน์ของตัว Apple id นะครับ เอาล่ะคลิปนี้ค่อนข้างยาวครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาต่อกันอีกครับ